เราจะต้องอุดร่องไม่ให้มันให้น้ำมันขังอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ เห็นไหม นี่ ย่อย ให้พรวนให้มันเป็น จากดินก้อนใหญ่ๆนะ กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่แปลงสุวินทวงศ์ครับ มาครั้งที่5ไปแล้วตั้งแต่เริ่มมาปลูกนะครับ อ้าวลองมาดูนะครับว่าหลังจากปลูกไปแล้วเนี่ยตอนนี้แดดโอ้โหสุดยอดเลยแล้วก็แห้งแล้งนะครับช่วงนี้แห้งแล้งน้ำก็แห้งไปที่อยู่ในคูเนี่ยบางที่แห้งไปเลยนู่นไปดูดิเป็นดินดอนเลยแห้งครับ เห็นไหมเอ่ยทีนี้ก็จะต้อง เขาเรียกว่าต้องหาวิธีคือต่อสายยางให้ยาวขึ้นเพราะว่าน้ำไม่พอแต่ท่านเจ้าของนี่เขาก็บอกว่าให้ไปเอาฝั่งโน้นได้ แต่ว่าวันนี้เราก็คงจะสู้ไปก่อนสู้ตรงนี้ว่าเราเอาน้ำตรงบริเวณนี้ลากสายยางยาวๆไปก่อนทีนี้เรามาดูเรื่องของปลูกไปนะครับนี่ถุงใหญ่เรามาดูอาการของเขาดูก่อน นี่เรามาลด ทุกๆ7วันนี่ถามว่าดีไหมไม่ดี ไม่ดีแต่ก็พอค่อยอย่างชั่ว แปลงที่ลุงแบบสภาพดีปิ้งเลยเนี่ยโอ้โหบางทีวันเว้นวันหรือว่าทุกวันที่เราไปทำที่นครนายกแต่ว่าสภาพแบบนี้พูดตรงๆแม้แต่ลุงเองก็สมมติว่าถ้าเจ้าของบอกให้มาทุกวันอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไหวคือมันมีภาระจำต้องไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยนะก็เอาอย่างนี้เอาเป็นว่าสภาพนี้คือแค่ว่าพอประคองมันไปนะครับถ้าเกิดเราจะดูอย่างนี้นะครับ ว่าอาการนี้ติดแล้วยังนี่ดูนี่นะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับติดแล้วนะครับติดแล้วนี่แตกอย่างเงี้ยติดแล้วครับ นี่คือโอกาสของการที่มันจะแต่ก็ต้องมีน้ำช่วยนะถ้าแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าสมมตินะเราปล่อยเลยไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเป็นเดือนเลยแล้วน้ำฝนไม่มีอะไรไม่มีตาย นะครับไม่ได้สภาพนี้ก็คือไหมครับนี่ดูใบแห้งๆนี่ก็คือน้ำก็ไม่พอแล้วครับแต่ว่าก็พอที่จะ อยู่ได้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับต้นที่นี่อาการนี้รอดแล้วนะครับเขียวแต่มันก็ไม่สดชื่นมากมายนะครับเพราะว่าระบบน้ำมันยังไม่พอถึงขั้น นะ นี่นะครับดูสภาพดินนะครับอันนี้เราก็แนะนำเจ้าของว่ามันต้องย่อยให้ตรงเนี้ยเพื่อจับดินนี่ดูสภาพดินแบบเนี้ยมันก็ต้องไปสู้กันในการที่จะทำให้ดินมันย่อยให้มันจับ นะครับไม่อย่างเงี้ยเราเคยลดใหม่ๆนะตอนมาปลูกใหม่ลดพรวด ไม่มีเหลือเลยมันพรวดไปหมดเพราะมันไม่อมน้ำไงน้ำใส่เข้าไปเท่าไหร่มันก็ไม่อมมันก็เลยต้องหาวิธีคือดินต้องย่อยนี่เราจะย่อยแบบไหนอ่ะมาดูตรงนี้จ้า ตรงนี้ยังย่อยมาไม่ถึง นี่ดูสภาพนี้ดูก็ เห็นไหมครับนี่ก็ สภาพไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็มีแตกอย่างนี้แล้วอย่างนี้ก็อาการนี้คือไม่ตายนะครับ ต้องรดน้ำอะไรช่วยแต่นี้ยังรดมาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยลงไปดูข้างใต้ ลองมาดูกันครับอันนี้ก็ ดูสภาพมีสะพานอะไรเดินสะดวกขึ้นสะพานนี้ก็ใช้สะพานไม้ไผ่ เนี่ยเห็นไหมครับตรงนู้นแห้งเห็นไหม อ้าวนี่คือสภาพที่เราย่อยดินแล้วนะครับเห็นไหมก็จะทำให้ดินมันอุ้มแล้วก็มีฟางมีอะไรเข้าไปอันนี้นี่หนึ่งกอเนี่ยมาดูนี่นะครับนี่ อย่างนี้ก็ดีนะครับ นี่ย่อยดินไหมครับนี่ทำอย่างนี้นะครับนี่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าทำยังไงโอ้โหใช้กำลังล้วนๆไม่ได้ใช้เทคโนโลยีใดๆทั้งสิ้น เราก็จะซ่อม อันนี้ลองมาดูการย่อยดินนะครับอันนี้ก็ไม่ตายแต่ว่าดินสภาพแบบนี้เนี่ย เราจะต้องย่อย หรือพรวนอันเดียวกันแล้วแต่จะเรียกนะครับนี่อันนี้ยังไม่ได้ย่อยไม่ได้พรวนใช่ไหมทำยังไงครับก็ดูดิ แบบนี้นะครับดินทุ่งนาเป็นดินชุดขององครักษ์มั้ง เห็นไหมครับนี่ เราจะต้องอุดร่องไม่ให้มันให้น้ำมันขังอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ เห็นไหม นี่ ย่อย ให้พรวนให้มันเป็น จากดินก้อนใหญ่ๆนะ นี่ ก็จะได้ ลดน้ำลง โอ้โหแต่ก็ กำลังล้วนๆเลยจ้ะ เทคโนโลยีได้ไหมไม่ได้จะเอาเครื่องมาพรวนเหรอเข้าไม่ได้ครับเนี่ย รดน้ำด้วยเครื่องไปแล้วนะพอย่อยแล้วเราก็ มันไม่สวยเราก็ใส่เพิ่มอีก ขั้นตอนนี้ก็คือรดน้ำด้วยเครื่องไปแล้ว อันนี้ก็แก้ปัญหาสำหรับดินสภาพนี้ดูสิครับ คือหลายคนก็ให้ไอเดียลุงนะเอาเครื่องพรวนมาเลย เข้าไม่ได้ แล้วสภาพนี้เครื่องขนาดไหนก็ย่อยไม่ได้มันแข็งจัด ถ้าหน้าฝนโอเค เครื่องอะไรก็ไม่ได้ครับ มันแข็งมาก นี่ แล้วก็ช่วย นะก็เริ่มจะอมดินและอมน้ำไม่ใช่อมดิน ก็เริ่มแล้วช่วยมันสวยละ แล้วก็มีบางต้นที่ตายอย่างนั้นนะครับไปดูหน่อย เดี๋ยวพาไปดูหน่อยว่าไอ้ที่ตายหน้าตาเป็นยังไงนี่ย่อยไปแล้วนะครับนี่ย่อยไปแล้วจะสวยมากเลยเห็นไหมครับธรรมดาดินมันจะพรวดเลยนะที่ว่าเอาน้ำลงไปอ่ะ พรวดเลยอันนี้อยู่เลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย น้ำมันอยู่แล้วครับ อยู่มันก็จะชุ่มไงที่รากมันก็จะชุ่ม นี่ ถ้าเราไม่ย่อยนะน้ำเป็นสัก200 ลิตรมันก็พรวดล่วงไปตามเนี่ยนะตามรูๆเนี่ย ลองดูไหมคุณ สมมติเราปลูกอย่างนี้ใช่ไหม มันจะไปอยู่ได้ไงมันก็ออกหมด <laughs> มันออกหมดเลย โอเคนะอันนี้วิธีแก้ปัญหาก็อยู่หน้างานล่ะครับถึงจะรู้อ่ะ เรามาแก้ยังไงเนาะอันนี้ลุงก็สารภาพเลยดินแบบนี้ครั้งแรกเหมือนกัน เพราะว่าที่เราเห็นนี่มัน ไม่แข็งขนาดนี้นะครับ ก็โอเคครับก็แก้ปัญหาได้แล้วแต่ว่าใช้เวลาหน่อยแล้วก็ใช้แรงงานคน ถ้าเกิดไปใช้เครื่องมือเครื่องไม้มันก็จะดีหน่อยนี่มันต้องใช้แรงงานคนทั้งนั้นเลย โอเคนะครับขอบพระคุณครับอันนี้แปลงที่สุวินทวงศ์นะครับอันนี้ก็เห็นไหมกำลังแตก เดี๋ยวสักพักหนึ่งพอมันเริ่มอาการดีชุ่มแล้วนะต้องอัดปุ๋ยแต่ถ้าเกิดอาการยังไม่ดีอัดปุ๋ยจะตายครับเพราะว่าปุ๋ยมันก็จะไปดึงน้ำในต้นออกมาอีก ดูตรงโน้นที่นี่เรากำลังจะซ่อมแล้วครับนุ่น อีกประมาณหลายต้นแล้วกันนะเนี่ยเฉพาะตรงนี้ก็1 1 2 3 4 5 5ต้น ไอ้อุ้ยไว้ตรงนู้นลองดูดิอุ้ยไปไหนดูดิ เราพอเราย่อยดินเราก็เอามาเสริมหน่อย ขอบพระคุณในการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ